สวัสดีครับพบกับวีมิตซูนะครับวันนี้นะครับวีพามาดูแนวทางการแต่งรถ Xpander Cross 2025 นะครับว่าแต่งแล้วดูดีแบบไหนบ้างเริ่มต้นนะครับตัวนี้นะครับติดโลโก้สีแดงนะครับตัดกับสีบรอนซ์เงินก็เท่ไปอีกแบบเลยนะครับที่ยังไม่เคยเห็นที่ไหนนะครับคันนี้แต่งแบบนี้ก็สะดุดตาเลยทีเดียว มาพร้อมกับสเกิร์ตนะครับ ตัวนี้นะครับสีแดงตัดดำนะครับพร้อมไฟ LED นะครับมาพร้อมกับตัวกระจังหน้าแบบใหม่นะครับที่ลูกค้าเปลี่ยนกระจังหน้าเดิมออกนะครับใส่กระจังหน้าใหม่ พร้อมโลโก้สีแดงนะครับทำให้รถคันนี้นะครับลูกค้าเลือกแล้วตัดกับสีแดงบรอนซ์เงินนะครับก็ดูสวยไปอีกแบบหนึ่งเลยนะครับด้านข้างนะครับลูกค้านะครับเลือกฟิล์ม 40 รอบคันนะครับเป็นฟิล์มเซรามิกนะครับข้อดีนะครับทำให้ลูกค้านะครับขับขี่ง่ายตอนกลางคืนนะครับทัศนวิสัยดีลดการเกิดอุบัติเหตุครับมาถึงงานสเกิร์ตด้านข้างนะครับตัวนี้นะครับก็เป็นสเกิร์ตที่ตัดสีแดงครับทำให้กลมกลืนกับด้านหน้านะครับใช้แล้วก็ดูมีความเป็นสปอร์ตมากยิ่งขึ้นครับมาในส่วนงานด้านหลังนะครับตัวนี้นะครับก็ติดสเกิร์ตนะครับเป็นทรงนะครับท่อคู่นะครับเป็นทรงแปดเหลี่ยมนะครับแล้วมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ถอยหลัง2จุดนะครับตัวนี้นะครับเพิ่มความปลอดภัยพร้อมใช้คู่งานกล้องถอยหลังมากยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนไฮไลท์นะครับตัวนี้ก็จะมีนะครับในเรื่องของทำเป็นลู่ลมนะครับเพิ่ม aerodynamic ในการขับรถด้วยครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่มาถึงตอนนี้แล้วนะครับอยากรู้ว่ารถราคาคันนี้ราคาเท่าไหร่นะครับราคาคันนี้นะครับอยู่ที่ 961,000 บาทนะครับลูกค้านะครับตอนนี้นะครับวีจัดโปรโมชั่นให้คุ้มๆนะครับสามารถเลือกรับดอกเบี้ยสูงสุดนาน 5 ปีเลยนะครับโดยลูกค้าดาวเพียง 25% นะครับหรือลูกค้าท่านใดต้องการโปรต่ำนะครับวีก็สามารถจัดโปรออกรถฟรีดาวน์ให้ได้ด้วยนะครับสำหรับกลุ่มอาชีพพิเศษนะครับลูกค้าที่เป็นข้าราชการนะครับพนักงานนิคมอุตสาหกรรมนะครับหรือคู่ค้ามิตซูนะครับรับสิทธิ์ on top นะครับ 15,000 บาทนะครับสำหรับลูกค้านะครับที่เป็นลูกค้าเก่ามิตซูนะครับเมื่อกดคูปอง M ได้นะครับรับสิทธิ์ on top นะครับสูงสุดนะครับมูลค่า 30,000 บาทนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่อยากรู้ว่าได้สิทธิ์อะไรบ้างสามารถทักหาวีสอบถามได้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ฟังโปรโมชั่นแล้วนะครับสามารถออกรถกับวีได้เลยนะครับเอกสารไม่ยุ่งยากนะครับถ้าท่านใดดูคลิปนี้แล้ววีฝากนะครับกดไลค์กดแชร์กดถูกใจ เพื่อเป็นกำลังใจให้วีและทีมงานด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับวีขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย